ในที่ว่านะวันวันที่นุ่นไลฟ์แป๊บหนึ่งที่ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวคือนุ่นก็เลยบอกว่า นุ่นจะเล่นอยู่สองคณะ นะคะ จะเล่นอยู่สองคณะคือคณะพ่อแล้วก็คณะลุงฟ้ากฤษดา แต่หนูจะฝากเป็นโซน คือถ้าหากว่าใครแบบว่า เอออยู่โซนโคราชอะไรอย่างเงี้ยทางแถบแถบแถบโคราชอะไรอย่างเงี้ยจังหวัดละแวกใกล้เคียงอะไรเงี้ยคือหาคณะพ่อหนูได้ก็จะมีนุ่นไปเล่นนะคะ คณะสอนรักเพชรวิเชียรก็จะมีหนูไปเล่นนะคะ เป็นคณะพ่อ แล้วอีกคณะหนึ่งก็คือคณะของลุงฟ้ากฤษดาคือเมื่อสักครู่นี้นูแนท นะคือหนูจะไปอ่าถ้าใครอยู่โซน ลาดลีอะไรอย่างนี้นะคือลาดลีลาดลีอะไรเงี้ย นครปฐมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็จะมี เออก็จะมีหนูไปเล่น ซึ่งหลายๆคำถามอันนี้หนูจะมาบอกเลยว่าหลายๆคำถามว่า แล้วทำไม ไม่ไปเล่น คณะนั้นคณะนี้ แล้วทำไมไม่ไปเล่นคณะพี่โน่ คือหนูจะบอกอย่างนี้ ด้วยความที่หนู นะด้วยความที่หนูคนเรารู้จักกันเนี่ยไม่ผิด คนเรารู้จักกันเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะแต่ ตั้งแต่แรกตั้งแต่แรกเลยเนี่ยนะตั้งแต่แรกเลยเนี่ย ถามว่าหนูมีความสนิทกับพี่โน่ไหม หนูยังไม่ถึงขนาดกับสนิทกับเขา นะคะยังไม่ถึงขนาดกับสนิทกับพี่โน่นะคะที่แบบจะไป เอ่อจะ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 ไปอะไรอย่างเงี้ยคือตัดสินใจคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ยคือ ไม่ได้สนิทกันมาก่อน นะคะไม่ไม่ได้ไม่ได้สนิทกับพี่โน่มาก่อน แต่กับน้องบูอ่ะอืมแต่กับน้องบูคืออยากให้เข้าใจหนูคือแกกับน้องบูอ่ะคือน้องบูเนี่ยหนูเคยรู้จักกับน้องมาแล้วทุกคนก็รู้ๆอยู่ว่าหนูเคยรู้จักกับน้องมาแล้วเคยร่วมงานกับน้องมาแล้วนะคะ <laughs> เคยร่วมงานกับกับน้องมาแล้วอ่ะเดี๋ยวหนูลบหน้า เดี๋ยวหนูลบหน้าก่อน ทุกคนขำหน้าหนูใช่ไหม อ่าทีนี้ถามว่าแล้วคือเรื่องของเรื่อง มันมีคน คอมเมนต์ว่าหนูเลยนะคะคือหนูขอชัดเจนไปเลยนะหนูขอชัดเจนไปเลยแต่เดี๋ยวหนูลบหน้าก่อน ทุกคนจะได้ไม่ไม่แบบ ไม่
เอ๊ะ ไม่ได้บอกเราไม่บอก เอองั้นคุณจักรอย่าลืมนะ วันที่คุณพ่อคุณแม่กลับมา
<laughs> ทุกคนจะได้แบบว่าไม่ต้องสงสัยอะไรอีกอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องแบบว่าอะไรนะ
แล้วนะ คุณบอกใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ตอนแรกอ่ะคือหนูยังไม่ทันได้ ออกตัวว่าเออหนูจะ
แค่นี้ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่แล้ว
หนูไปนะคือตั้งแต่แรกๆเนี่ยหนูก็จะพูดอยู่แล้วว่า <laughs> หนูก็จะพูดอยู่แล้วว่าโอเคหนู หนูไปแต่ขอให้เป็นโอกาสดีๆหมายถึง เอ่อ หมายถึงไหว้ครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าถ้าเป็น ถ้าเป็นแบบไม่ตรงกับงานนะคะถ้าเป็นไม่ตรงกับงานอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะบอกงี้เลยถ้าเป็นไหว้ครูของ สองเทพบุตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นไหว้ครูหรือ หนูไม่ติดงานนะวันนั้นนะคะหนูก็จะไป หนูก็จะไป นะคะหนูไปหนูหนูไปงานบุญอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าแต่คือไม่ได้ไม่ได้ติดงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ติดงานมาก่อนหน้านั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็จะไปแต่ ไม่ใช่ว่า <laughs> ไม่ใช่ว่าหนูจะไปแบบว่า ไปอยู่เลยไปเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ ไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือ
ดีแล้วล่ะคุณจ๋า
คือ คือแบบว่า ยังไม่ได้คุยกันถึงขนาดนั้นนะคะให้ทุกคนเข้าใจคือเอาจริงๆอ่ะ อย่างหนูแนทอ่ะ หนูรู้จักมาตั้งแต่หนูยังไม่มีชื่อ เอางี้เลย หนู <laughs> ขอโทษที่ขำ คือหนูรู้จักกับเขามาเนี่ยตั้งแต่หนูยังไม่มีชื่อเลย นะคะไม่งั้นคนไม่หยุดคือคนน่ะมาว่าหนูว่าหนูว่าแบบ แล้วเมื่อไหร่จะไปอะไรประมาณเนี้ยแล้วแล้ว แล้วแล้วเมื่อไหร่จะไป รอนานแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะให้คำตอบสักสักทีพูดไม่เป็นคำพูด หนูก็เลยมองว่า พูดไม่เป็นคำพูดคือ คือคือคือด่าแบบว่า ใช่ค่ะทีเนี้ย แนทอะ มันสนิทกับเรามา พอพอคือ กับพี่เอสเนี่ยระดับหนึ่งเลยที่สนิทกันเพราะว่าเราทำงานอยู่ด้วยกัน ถึงนึกออกไหมคะกับพี่เอสเนี่ยคือเราทำงานอยู่ด้วยกันเราเล่นกับเขามาก่อน นะคะเราเล่นกับเขามาก่อนแล้วก็เลยเข้าใจว่าโอเคถ้าคนแบบว่าจะชื่นชอบอ่ะ เขาเราโอเคอยู่แล้วเพราะเรามีโอกาสได้เล่นด้วยกัน นึกนึกออกไหมคะเออแต่ทีเนี้ยทำไมวันนะวันนี้หนูถึงต้องมาพูดเพราะว่า เพราะว่าด้วยความแบบหนูเจอคอมเมนต์แบบว่าด่าเรา <laughs> แล้วแล้วบางทีเราไลฟ์อยู่อย่างเงี้ยก็มี ก็มีแบบว่า รับเชิญใช่ค่ะแต่รับเชิญขอให้เป็นสะดวกใจเรา นะคือรับเชิญ รับเชิญได้ไหมได้ค่ะแต่ว่าให้แบบเออเป็นสะดวกใจเราอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม คือแบบว่าทุกคนแบบว่า ว่าแบบ เมื่อไหร่จะไปแล้วเมื่อไหร่จะไปล่ะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอืม เมื่อไหร่จะเมื่อแล้วเมื่อไหร่จะไปแล้วเมื่อไหร่จะไปจะไปสักที อย่างเงี้ยค่ะ อืม อืมเนอะ <laughs> เป็นประเด็นไปหมดเลยนะคะที่หนูก็ยังไม่ได้ พูดเป็นจิตจลักษณะเลยนะ <laughs> คือเอาจริงๆอ่ะหนูพยายามไม่ใส่ใจนะแบบว่าเออพยายามแบบว่าข้ามๆหน่อยอะไรเงี้ยข้ามๆไม่ต้องแบบอะไรเงี้ย เขาก็เม้นดันขึ้นมาว่าเราอะไรอย่างงี้ไงว่าเราแบบว่าเมื่อไหร่จะไป แล้วไม่พูดถึงเลยทำไมไม่พูดถึงคณะนู้นเลย อย่างเงี้ยหนูก็เลยมองว่า
พี่
เอา
ส่วนใหญ่ก็เคลียร์ให้หมดแล้ว
หนูไม่พูดถึงเท่ากับหนูผิดใช่ไหม
แล้วพี่จะเอาไง
หรือว่ายังไง
ถ้าคราวหน้าพี่มีให้มันไม่รู้ว่ามันจะทำอะไร
เพราะว่าเพราะว่า เพราะว่าหนูไม่เคยเล่นกับเขา
ห่วง
อะไรอย่างเงี้ยอืมหนูไม่เคยหนูไม่เคยเล่นกับเขาแล้วแล้วอีกอย่างหนูไม่เคยเล่นกับเขาแล้วหนูแล้วหนูไม่พูด แล้วหนูจะไม่พูดถึงเขาเนี่ย หนูผิดใช่ไหมอะไรอย่างงี้ไงอืมหนูก็เลยมองว่าโอเคไม่เป็นไรหนูก็เลยมาพูดให้ทุกคนฟังนะว่าแบบว่า หนูขอสะดวกใจนะคะเอาสะดวกใจตอนนี้หนูเล่นอยู่แค่สองคณะชัดเจนนะคะคือคณะพ่อหนูฝากไว้ด้วยแล้วก็คณะลุงฟ้าคือหนูจะเล่นอยู่สองคณะนะคะเป็นความประสงค์ของคณะเจ้าภาพ เป็นความประสงค์ของคณะเจ้าภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะพูดให้เคลียร์ใช่ค่ะหนูหนูพูดหนูพูดให้เข้าใจเฉยๆนะ ให้เข้าใจเฉยๆเพราะว่าวันเนี้ยหนูอะไป ไปที่โลตัสมาใช่ป่ะแล้วมี เออ <laughs> คือหนูอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบอยากแบบไอ้นี่เลยแต่ว่าวันนี้ไปโลตัสใช่ป่ะแล้วมีแบบพี่ๆเดินเข้ามาแบบว่าถ่ายรูปอะไรเงี้ย แล้วก็มีแม่ๆคนหนึ่งเขาเดินมาบอกว่า
มีอะไรว่ามา
เมื่อไหร่จะไปสักที รอนานแล้วเนี่ย
เสร็จอยู่เร็วๆนี้
แล้วเวลาไลฟ์เนี่ยแม่ดูตลอดเลยนะ
แต่เราต้องนัด
แต่ก็ไม่พูดถึงเขาเลย
จะได้วัน
วูหนูเลยแบบเออแม่ใจเย็นๆนะคะแล้วคือในโลตัสอะทุกคนเข้าใจ feel ป่ะแบบทุกคนแบบหน้าวัสันอะ
ใน
<laughs> หน้าวัสันอะ <laughs> แล้วเราแบบฮะ ใจเย็นๆ <laughs> คือว่าใจเย็นๆนะแม่แบบแบบ เออแล้วแล้วเราแบบจับเขาแล้วบอกว่าแม่เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนะคะอะไรเงี้ย ไม่ใช่ฉันรอดูอยู่ฉัน หน้าวัสันน่ะแบบว่า เดี๋ยว อ้า <laughs> แล้วเดี๋ยวว่าแม่จะหนูยังไม่ได้ เออ เดี๋ยวแม่ใจเย็นนะคะอะไรเงี้ยแบบ เออ <laughs> ใช่หนูงง <laughs> ใช่ก็ประมาณนี้นะคะก็ประมาณนี้ตอนนี้หนูยังเล่นอยู่ที่สองคณะนะคะพี่ๆนะคะแต่ว่าถ้าอย่าง คณะพี่โน่เนี่ยถ้ามีงานบุญนะคะ <laughs> จะมีงานบุญหรืองานอะไรใดๆแล้วแต่นะคะงานงานบุญอย่างนี้ดีกว่าเป็นงานบุญเนาะงานไหว้ครูอย่างนี้ดีกว่าถ้าณตอนนั้นหนูไม่ได้ติดอะไรก่อนก่อนหน้านี้นะคะไม่ได้ติดงานอะไรก่อนหน้านี้ที่รับมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะหนูก็จะ ไปไปแบบ ไปงานบุญร่วมงานบุญนะคะ ใช่ เมื่อจะไปเออหนูก็แบบ ใจเย็นนะคะอะไรอย่างใจเย็นนะคะอะไรอย่างเงี้ย ก็